เมื่อวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 6 ที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่านได้เข้าร่วมพิธีบุพเปตพลี เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่หมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยทุกท่านได้ร่วมพิธีอาราธนาศีล ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ร่วมกันสวดพระปริตรและสวดเจริญพระพุทธมนต์ ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้พร้อมใจกันทอดผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์ จากนั้นก็ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายมตกภัตตาหาร พร้อมทั้งถวายผ้าไตรไทยธรรม
เชิญทุกท่านได้ทอดผ้าบังสุกุลในโอกาสนี้ครับ
และถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้พระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้กล่าวสัมโมทนียกถาโดยย่อว่า งานบุญบุพเปตพลีนี้จะเกิดขึ้นได้ ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายประการ ประการแรกคือ ตัวท่านทานบดีเอง เราตระหนักดีว่า
เรียนเชิญท่าน
ชีวิตที่เจริญเติบโตมาทุกวันนี้
สัมมา สัมพุทธัสสะ
เราต้องอาศัยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
อิมานิมะยังภันเต
หมู่ญาติสนิทมิตรสหาย ได้ประคับประคอง
เรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านได้ประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ที่วงฉันในโอกาสนี้ครับ
เลี้ยงดูมาตั้งแต่เยาว์วัย เมื่อมาระลึกนึกถึง
สาธ
อุปการะคุณที่หมู่ญาติได้ทำกับเราไว้
ุ
จึงปรารถนาจะตอบแทนคุณ ซึ่งมีความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐาน
คุณผู้ชมผู้มีบุญกำลังติดตามพระค่ำเดือน
เมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมะจากหลวงพ่อ
6 ส่งตรงภาพพิธีกรรมงานบุญจากศูนย์กลางพิธีณหอฉันคุณยายอาจารย์
จากครูบาอาจารย์ ทำให้เกิดความศรัทธาและปัญญาว่า
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์
ชีวิตในโลกหน้านั้น
นับพันรูป
ไม่มีการทำมาหากิน
ต่างคนต่างก็อยู่ต่างถิ่นต่างฐาน
มีความสุขอยู่ได้ด้วยบุญ และเมื่อบุพการีได้ละโลกไปแล้ว
ทั่วประเทศไทย แต่ก็เดินทาง
ก็ไม่สามารถสั่งสมบุญเองได้
มาถึง
นี้เป็นประการหนึ่งที่เราได้ร่วมกันสั่งสมบุญในวันพระใหญ่
คุณยายมาถึงหลวงพ่อ มาอยู่ร่วมกันเพื่อมาสร้างบารมี
ด้วยการมาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลี
มาฝึก
จึงทำให้เกิดพิธีกรรมนี้ได้
หัดอบรมจิตใจและก็ประการที่สาม
ประการที่สอง พิธีบุพเปตพลีนี้เป็นพิธีของพระพุทธศาสนา
เรามีสายบุญ พวกเราทั้งหลายมีสายบุญ ถึง
ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น
235 ประเทศ แต่เราเลือกประเทศไทย
พิธีบุพเปตพลีนี้ก็ไม่เกิดขึ้นในโลก
เลือกตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ
ส่วนประการที่3มีการเกิดขึ้นของวัดพระธรรมกาย
และ จตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
และด้วยเรามีสายบุญกับวิชาธรรมกาย
จันโทปนรโส
มีสายบุญกับมหาปูชนียาจารย์
ยะถามณิโชติ
จึงมาถึงวัดพระธรรมกาย
ระโส ยะถา
ได้เป็นบุญญาลาภอันประเสริฐแก่พวกเราทั้งหลายที่มาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลี ซึ่งจะเกิดประโยชน์กับตัวเราเอง รวมทั้งประโยชน์กับหมู่ญาติอันเป็นที่รัก และประโยชน์กับพระศาสนา เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป
ยะกตาอุรา ราพลา จะภิกขุนะมนุ
วันนี้เป็นวันพระใหญ่ก็เลยมา ทำบุญในพิธีบุพเพตพี เพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ แล้วก็คุณบิดามารดา แล้วจะได้ส่งบุญนี้ให้กับหมู่ญาติ ใครที่มีความทุกข์ก็จะได้มีความสุข ใครที่มีความสุขอยู่แล้วจะได้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถึงแม้ว่าท่านอาจจะละโลกไปแล้ว แต่เราก็ต้องนึกถึง บุญคุณของท่าน คุณบิดามารดานี่ก็ให้กายเนื้อเรา ให้เราได้มาสร้างบารมี และมีความสุข ดูแลเราเป็นอย่างดี วันนี้ตั้งใจมาทำบุญตั้งแต่เช้า เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเลยทุกวันพระใหญ่ที่วัดพระธรรมกาย จะมีพิธีบุพเพตพี ถ้ามาแล้วอ่ะ จะรู้สึกเหมือนอย่างที่ตัวเองรู้สึกเลยว่า พิธีกรรมนี้มันศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าใครอ่ะไม่เคยมาเห็นเนี่ย อยากจะเชิญชวนให้มา ลองเข้ามาในพิธีดูนะคะ จะมีความรู้สึกว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ เราก็เลยมั่นใจว่าพิธีนี้เนี่ยสามารถที่จะส่งความสุข แล้วก็แบ่งบุญเนี้ยไปให้กับผู้ที่เราปรารถนา ใครที่แบบมีความสุขอยู่แล้วก็จะได้สุขยิ่งยิ่งไป ใครที่มีความทุกข์ก็จะพ้นทุกข์ นะคะ ก็เลยถือโอกาสนี้เชิญชวนลองมาสัมผัสดูนะคะ
การทำบุญบุพเปตพลีให้หมู่ญาติก็เป็นการแบบ ระลึกนึกถึงท่าน แล้วก็เป็นการแบบทำกตัญญูบูชา เพราะว่าได้อุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายและญาติพี่น้อง ซึ่งเขาไม่มีโอกาสได้ทำแล้วอะค่ะ เราก็เลยแบบมาทำบุญให้ญาตินะคะ รู้สึกว่าที่นี่เป็นแหล่งเนื้อนาบุญค่ะ แล้วแบบทำแล้วรู้สึกว่าได้บุญเยอะ แล้วมีพระแบบเยอะมาก พอเห็นแล้วแบบปกติจะเข้าซูมอะค่ะ เข้าซูมแบบพอเห็นพระแล้วปลื้มมากเลยค่ะ ที่ได้มาเอาบุญบุพเปตพลีที่นี่ค่ะ เรา รักวัด เรารักที่นี่ อยากมาเอาบุญที่นี่ค่ะ ทำบุญบุพเปตพลีอะเป็นบุญใหญ่ค่ะ คนที่ได้ก็คือตัวเรา และส่วนหนึ่งก็คือ อีกส่วนหนึ่งก็คือญาติผู้ล่วงลับไปแล้วที่ได้บุญกับเราค่ะ